ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ เช้าแห่งอากาศ ค่อนข้างที่จะหนาวเย็นนะคะที่นี่ประเทศสวีเดนนะคะ กำลังจะออกไป ทำงานค่ะ ก็เลย โชว์พลัง เอฟ ซี นะคะเป็นอีกคลิปคลิปหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับ เล่า เรื่องราวนะคะเกี่ยวกับหน้า hösten คือ หน้าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็จะพาพลัง เอฟ ซี มาพบกับหน้าใบไม้ร่วงนะคะ ของประเทศสวีเดน ว่าหน้าใบไม้ร่วงนั้น จะสวยงามขนาดไหนนะคะนี่คือเป็นเช้าของอีกวันหนึ่งนะคะ พาพลัง เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam หรือหญิงไทยต่างแดน มาพบกับธรรมชาติ หน้าใบไม้ร่วงนะคะหน้าใบไม้เปลี่ยนสีนะคะมาดูกันว่าหน้าใบไม้เปลี่ยนสีนั้นจะมีสีสันสวยงามขนาดไหนนะคะ มาพบกันเลยค่ะ ค่ะ นี่คือ หน้าใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ใบไม้ร่วง สวยงามเลยค่ะ ให้ดูกันเลยค่ะ ใบไม้ร่วงนะคะ สวยงามเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ประเทศสวีเดนอยู่ในช่วงของ หน้า hösten นะคะนั่นคือหน้า ใบไม้ ร่วงนะคะ หน้าใบไม้เปลี่ยนสีสัน ซึ่งจะสวยงาม เป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะเพื่อนๆก็จะใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์นะคะ ใบไม้ก็จะ ร่วงหมดต้นเลยนะคะ จะรวดเร็วมากๆเลยค่ะ สวยงามเป็นธรรมชาติค่ะ นี่ก็ใบไม้นะคะจะเปลี่ยนเป็น สีส้มนะคะแล้วก็สีเหลือง สวยงามมากๆเลยค่ะ จะพาชมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ดูใบไม้เปลี่ยนสีสันนะคะ หน้าใบไม้ร่วง อีกไม่นานนะคะก็จะเข้าสู่หน้า winter หน้าหิมะตกนะคะ มาดูพันไม้สวยๆกันเลยค่ะพันไม้เปลี่ยนสี สำหรับต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะเพื่อนๆ แล้วนี่ก็จะเป็น สีส้มอมแดงค่ะ สีส้มอมแดงนะคะ สำหรับต้นนี้ก็ จะเป็นสีเหลืองค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยอ่ะ สำหรับต้นนี้นะคะก็จะเป็น สีแดงค่ะเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะก็จะเป็นสีเหลืองค่ะเพื่อนๆสีเหลืองสวยงามมากๆเลย สำหรับพันไม้ชนิดนี้นะคะก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ ใบไม้ร่วงค่ะเพื่อนๆสวยงามมากๆเลยค่ะ ใบไม้ร่วงค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ สีแดงสวยงามค่ะ ใบไม้ร่วงค่ะสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ โชว์กันเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณ พลัง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ